บริษัทกฎหมายจักรพงษ กิมติน จำกัด Protecting Your Right Securing Your Future Trusted Legal Representation มีคุณจักรพงษ กิมตินเป็น Founder and ซี อี โอ และมีตำแหน่งปัจจุบันกรรมการผู้จัดการบริษัทรักษาความปลอดภัยบางกอกซัพพอร์ตจำกัด กรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกซัพพอร์ตจำกัด กรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกซัพพอร์ตกาแอนด์คลีน จำกัด กรรมการผู้จัดการบริษัทกู๊ดแอสเซทแมเนจเมนต์จำกัด หัวหน้าสำนักงานกฎหมายจักรพงษ กิมตินและบริษัทกฎหมายทนายความที่ปรึกษากฎหมายทั่วไปและกฎหมายธุรกิจการค้าทรัพย์สินทางปัญญาให้แก่บริษัทคู่ค้าและบริษัทในเครือธุรกิจ เราให้บริการด้านกฎหมายครบวงจรทั้งจัดทำ ตรวจเอกสารสัญญาฟ้องร้องดำเนินคดีสืบทรัพย์บังคับคดีประกันตัว ยินดีให้คำปรึกษาด้านกฎหมายโดยผู้เชี่ยวชาญ ให้เราไอเด้ดูแลคุณ ทางเราขอแนะนำท่านทนายความ Lawyer ประจำบริษัทโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี ท่านแรกคุณจักรพงษ กิมติน ทนายความผู้เชี่ยวชาญด้านแรงงาน กฎหมายพิเศษการบริหารจัดการธุรกิจ และการว่าความ ท่านที่สองคุณดาวันกาวิโร ทนายความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ การไกล่เกลี่ยและการว่าความ ท่านที่สามคุณจิรวัฒน์การัญยภาสกุล ทนายความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายอาญาการสืบทรัพย์บังคับคดี และการว่าความ ความยุติธรรมไม่ใช่สิ่งที่รอได้ เราสร้างมันให้เกิดขึ้น เราพร้อมยืนหยัดเพื่อความยุติธรรม ด้วยทีมงานมืออาชีพที่คุณไว้วางใจได้ เราพร้อม ยืนข้างคุณทุกย่างก้าว